เทสระบบครับ ลองปลดลองยกดู ไม่มีที่ลอง แอล สามหก นะครับ แยกระบบ ตรงบ้านคลองตาลนะครับ อำเภอวัฒนา สนใจก็สอบถามได้ครับ
หลายๆตัวจะขาด
ช่างกิจนะครับ
มึงอย่ามัดอย่างนั้นดิ ร้อยเอา สองตบ
รูปทรงประมาณนี้ครับ
จับสองตบแล้วสอดเอาเฉยๆนะ
พันอย่างโน้น แบบนึงเนาะ
โอ้ไม่ขาดหรอก ถึงร้อยโลหรอก เท่าหมูตัวหนึ่งไหม น่าจะไม่เท่าหมูตัวหนึ่ง ลองปลดว่ามันคล่องไหม ยังติดสีอยู่แรกๆอาจจะ ฝืดๆหน่อยละ อ๋อ สนใจก็สอบถามนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม นะครับ อู่อยู่สระแก้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของเราคือแยกชิ้นได้ครับ เหล็กสี่จะถอดได้ครับ จะเหลือแต่โครงกระบอก นะครับ รูปทรงประมาณนี้ครับ เหล็กสามดามซับให้ยาวๆครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พอแล้ว
สนใจติดต่อได้นะครับเฟซ
ไปอย่าง
Jiramet มหาดไทยครับ